สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ yaya ก็มาอยู่ที่ไร่ข้าวที่บ้านไร่ของพี่จงนะคะ พอดี yaya เนี่ยมาช่วยแม่ถางหญ้าข้าวค่ะ ตอนนี้ข้าวก็โตละ แล้วก็หญ้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เลยมากำจัดวัชพืชซะหน่อยนะคะ วันนี้อากาศก็ดีนะคะ ไม่ใช่อากาศดี อากาศน่าจะร้อนนะคะ วันนี้ไปเดี๋ยวลงไปที่บ้านพี่จงกันค่ะ ไปดูว่าพี่จงจะอยู่บ้านหรือเปล่า หรือว่าจะไปหาหน่อไม้แล้ว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยฤดูหน่อไม้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าไปเข้าป่าหรือว่าไปไหนนะคะ ไปดูกัน นี่เลยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก เมื่อวานนะคะ ฝนตกนิดหน่อย วันนี้มาดูกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้ ที่รู้ๆก็คือร้อนแน่นอน มาเจอรถพี่จงอยู่นี่นะคะ จอดอยู่หน้าบ้าน แต่ไม่รู้ว่าตัวอยู่ไหนตื่นหรือยังนะ น่าจะยังไม่ตื่น เจอหน่อไม้ของพี่จงอยู่นี่ประมาณ 5-6 หน่อ สงสัยกลับมาถึงแล้วก็น่าจะไปนอนแล้วนะคะ แล้วก็คือแก้วมังกรสุกแล้ว วันนี้เสร็จ yaya แน่ พวกเธอสองลูกเนี่ย <laughs> เสร็จ yaya แน่นอน นี่ พี่จงไม่กินนะคะ พี่จงไม่ชอบกินมันก็เลยยังอยู่ที่ต้นอยู่ ถ้าพี่จงชอบกินนี่หมดแล้วไม่เหลือแล้วนะคะ เนี่ยแหละ จะหายไปวันนี้แหละ เดี๋ยว yaya จะมาจัดการนะ รอทำงานเสร็จก่อนนะ ส่วนแม่ yaya ก็คือ มาปลูกต้นพริกอยู่นะคะ นี่ อันนี้แกปลูกนานแล้ว ปลูกไว้จะได้มีกินนะคะ แล้วก็วันนี้แกก็เอาต้นพริกมาปลูกอีก ต้นพริกกับต้นมะเขือ หรือจะเนาะ
找到路路那不没啊。
หรืออะ นี่นะคะ นี่จะเป็นมะเขือ
红。
ขม แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นต้นพริกที่แม่เอามาจากที่บ้านนะ มาปลูกไว้ เวลามาที่บ้านพี่จงเนี่ยจะได้มีกินนะคะ นี่จะเป็นต้นกะเพราที่พี่จงปลูกไว้ โอ้ ฝั่งนี้ก็มีแก้วมังกรด้วย
拉起来。
นี่เลยอะ แต่ว่าลูกมันจะน้อยๆนะคะ นี่แหละ เดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ เพราะว่าฝีมือยาย่านี่เอง มีอยู่ลูกเดียวฝั่งนี้ มาถึงก็ไม่รีรอเลยนะคะ yaya จะไปทำงานแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นคนขยัน1วันนะคะ วันนี้จะไม่อู้นะคะทุกคน <laughs> แม่ก็ตามมาทีหลัง ส่วนพี่จงเนี่ย ยังไม่ตื่นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เนี่ย yaya จะไปสัมภาษณ์พี่จงนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันสร้างตั้งแต่ตอนไหน แล้วก็ใครเนี่ยเป็นคนสร้างนะคะ yaya เนี่ยไม่รู้ เพราะว่าช่วงนั้น yaya น่าจะอยู่ไหนไม่รู้นะคะ น่าจะอยู่กรุงเทพหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวรอพี่จงตื่นแล้วก็รอให้พี่จงว่างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่จงกัน ไปคุยกับพี่จงกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าไม่เห็นตาพี่จงเลย แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ ต้นข้าวก็คือหอมมาก เวลาลมพัดมาก็คือกลิ่นนี่โชยมาเลยนะคะ นู่นแม่ก็ลงมือแล้ว จริงๆเนี่ยเมื่อวานแม่กับยาย่านะเราก็มาทำแล้ววันหนึ่งนะคะ เมื่อวานเราก็ ทำ ฝั่งนี้ ไปถึง ประมาณ เลยแม่ไปอีกนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็จะไปทำฝั่งนู้นกัน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ยุ่งๆนะคะ มาช่วยแม่ถางหญ้าข้าวด้วย แล้วก็เราไปถอนผักชีกันด้วยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายนะคะ วันนี้ ไม่ได้ถอนผักชีละ วันนี้ก็จะไปถางหญ้านิดเดียวแค่ตรงนู้นนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยต้นข้าวสูงมากก็เลยทำให้หาต้นหญ้าเนี่ยไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะคะ ต้องค่อยๆแหวกเอา แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นข้าวเนี่ยมันจะหักหมดนี่มันจะอยู่ใต้ๆนี้เลยนะคะ ก็จะใช้จอบอันน้อยๆเนี่ย ถางมันออกมาเลย แต่ว่าเราไม่ต้องเก็บทิ้ง เพราะว่าช่วงนี้ แดดออกแรงนะคะ แดดมันแรงอยู่แล้วก็ให้แดดมันเผา อยู่ใต้นี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเวลาฝนตกเนี่ยเวลาถางเสร็จเราก็ต้องเก็บเอาไปทิ้งด้วยนะคะ นี่ต้นข้าวก็จะสูงมาก สูงมากแล้วก็หอมมากด้วย เดี๋ยวจะขอตัวทำงานก่อนนะคะ แล้วก็คืองานยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ แต่ว่า เหงื่อไหลใครย้อยหมดแล้วค่ะทุกคน อากาศร้อนมาก ขออู้แป๊บนึงนะแม่ <laughs> โอ้ร้อนมากดู เหงื่อไหลเต็มเลยนะคะ ร้อนสุดๆ ดูท้องฟ้านะคะ หนีไปนอนทันไหมเนี่ยทุกคน ไม่น่าทันนะคะ ไปทำงานกันต่อ yaya กับแม่นะเราก็ถางหญ้าขึ้นมาถึงข้างบนนี่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องลงไป ไปทำข้างล่างนู่นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวฝั่งนู้น เมื่อกี้เราทำฝั่งนี้ขึ้นมา แล้วก็คืออากาศร้อนมาก ร้อนจุดๆ yaya เนี่ยพักไปแล้ว10 รอบนะคะ ส่วนใหญ่แม่จะเป็นคนทำนะ ส่วนพี่จงเนี่ยตื่นละ เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงรถขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ แกน่าจะไปหาหน่อไม้แล้วแหละ เห็นได้ยินเสียงรถขึ้นไปบนเขานู่นแล้วอะแกสงสัยแกไปหาหน่อไม้ข้างบนนู่นนะคะ ทุกคนกลับมาถึงที่กระต๊อบพี่จงมาเจอเด็กคนนึงถูกทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคุณแม่หายไปไหนพาลูกมาทิ้งไว้ตรงนี้คนเดียวนะคะ น่าสงสารมากเดี๋ยวยาย่าจะรับเลี้ยงเป็นลูกยาย่านะคะ <laughs> หนูมาจากไหนลูก ฮะแม่แม่ล่ะ แม่แม่อยู่ไหนคะ ทำไมหนูอยู่ตรงนี้คนเดียวลูก
เที่ยว
แม่เที่ยวแล้วเหรอ แม่หนีไปเที่ยวเหรอ แล้วพ่อล่ะ <laughs> นี่นะคะ หมูอ้วนกับลูกหมี ฮะเจ้าจัวเหรอ อันนี้คือเจ้าจัวเหรอ
ดูดู
เฮ้ย
ดูดู
เฮ้ย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
แต่
พ่อพ่อล่ะ พ่อพ่ออยู่ไหนอ่ะ <laughs> หมูอ้วนเนี่ยพาลูกหมีมาเที่ยวที่ไร่นะคะ ส่วนลูกลิงก็ไปโรงเรียนแล้ว และตอนนี้เนี่ย พวกเราก็กินข้าวอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูอ้วนกับแม่นะก็ไปทำไร่แล้ว ไปถางหญ้าแล้วนะคะ ถางหญ้าข้าว เดี๋ยวรอเด็กน้อยคนนี้ กินอิ่มก่อน ค่อยตามไปกัน พร้อมหรือยังคะลูก เจ้าจอบพร้อมจะไปทำไร่ยัง พร้อมจะไปทำงานหรือยังคะ เฮ้ย พร้อมจะไปทำงานหรือยังคะ หนูพร้อมจะไปทำงานยัง อ่ะจ้าจ้าเราปิดเถอะละอ่ะจ้าจ้าเลยนี่เอาจะไปทำงานแล้วค่ะลูก จ้าจ้าโอ้ฝนตกอ่ะ ฝนตก ทันเล่นจริงๆเลยเธอเนี่ย ฝนตกแล้วเนี่ยเห็นไหม ฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตกแล้ว สงสัยฟ้าฝนไม่เป็นใจนะคะ เขาไม่อยากให้ทำงานนะคะเฮ้ย เหมือนคนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ทั้งเสื้อรองเท้าบงรองเท้าบูทนะคะ จะไปไหนคะ ไปเที่ยวเหรอ โอ้ยรองเท้าสวยๆนะ รองเท้าสวยไหมคะ เฮ้ยรองเท้าจะหลุดแล้วเนี่ย โอ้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  <laughs> ฝนตกแล้วลูก นอนต่อค่ะลูก ฝนตกแล้วนอนค่ะ ไปทำงานไม่ได้แล้วค่ะ ฝนตกหนักแล้วค่ะต่อต่อไหมเนี่ยน้องถามว่าฝนตกแล้วต่อต่อไหมเนี่ยก็คือฝนตกแล้วนอนกันไหมนะคะ ตกหนักแล้ว นี่เลย ลูกไก่ก็วิ่งเข้าที่ร่มแล้วนะคะ หมูอ้วนก็เอารถมาถึงนี่เลย แม่ทำงานอยู่นู่นค่ะ ใครมองเห็นแม่บ้าง นู่น ส่วนหมูอ้วนนี่ไม่เห็นนะคะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้น น่าจะอยู่ข้างล่าง ฝนตกนะคะ เป็นไงคะลูก หืม หนาวหนาวเลยไม่ต้องถอดหนาวหนาวเลย ทำไม หนึ่ง สอง อี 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 แล้วอีแล้วอีเอาไปเปล่าเจ้าช่างอีเจ้าเก่าแล้ว ไง ไง
A
E
D E D
R
E D E A B
H I J K L M อ่ะดีๆทำดีๆพูดดีๆ A B C D สิ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X A B C D E F G H I เอาหายไปไหนแล้วล่ะ A B C สิอ่ะ A B C ไม่สนใจเลยฝนตกแล้วเนี่ยเห็นไหม ฝนตกแล้วอ่ะเห็นไหมคะ ดิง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 โอ้ดิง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  เดี๋ยว โอ้ เออ เจ็บ น้องแกล้ง โดนน้องอีกนะ พอแล้วค่ะ
จ้า
อ้าว โจโจหายไปไหนอ่ะ โจโจหายไปไหนคะลูก โอ้โจโจอยู่ไหนเนี่ย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย แก ทำอะไรเนี่ย ก็ว่าทำไมเงียบๆนะคะ แอบไปเล่นน้ำ น้ำหยดมาจากข้างบนนี้นะคะ <laughs> ไม่เอานะแอบปีเนอะ เดี๋ยวจงเลยนะ เดี๋ยวจงก็ว่า <laughs> เลย โอ้ยฝนตกเหรอเปียกๆเหรอเนี่ยว้าว เฮ้ย เฮ้ย
เล่น
<laughs> เล่นเหรอเล่นน้ำเหรอ
นี่นะ
เล่นน้ำหนาวหนาวนะคะ หนาวหนาวนะคะ
ปู
<laughs>
ปู
โอ้โห
ปู
โอ้โห
ปู
ตบมือแปะๆหน่อยสิตบมือแปะๆหน่อยสิ ตบมือแปะๆหน่อย ตบมือแปะๆตบมือตบมือตบมือค่ะ บูโรจุ๊จมูเตละเน่ จุ๊จไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้วนะ <laughs> ไปไหนแล้วนะเออ ว้ายว้ายตัวอะไรเนี่ยปีศาจหรือเปล่า ตัวอะไรเนี่ยแห่ดิ แห่ดิ แห่ดิ ว้ายกลัว กลัวจังเลยค่ะ กลัวจังเลยค่ะลูก แล้วก็คือฝนตกแดดออกนะคะ เมื่อวานอากาศก็แบบนี้เลย เช้าๆอากาศร้อนมาก พอเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยฝนก็ตกลงมาเฉยเลยนะคะ แล้วก็อีกประมาณบ่ายสองอย่างเงี้ยฝนก็หยุดแดดก็ออกอีกนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดแน่นอนก่อนเดี๋ยวค่อยพาลูกหมีเนี่ย ไปทำงานนะคะ ไปหาคุณแม่กับคุณย่าที่อยู่ฝั่งนู้น ป่านนี้ก็ยังไม่เห็นพี่จงมาเลย ไม่รู้ว่าไปกินข้าวที่ไหนอะไรยังไงกินข้าวหรือยังนะคะ อ้วนกับแม่ก็เดินมาแล้ว ตรงนู้นน่าจะเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวป่วนของบ้านนะคะ แต่แม่จะเอาปุ๋ยเนี่ยไปหว่านข้าวฝั่งนู้นนะคะ ข้างล่างนี่ที่มันยังต้นน้อยๆอยู่นี่อันนี้จะเป็นตัวช่วยนะ ตัวช่วยหรือตัวป่วนก็ไม่รู้นะ ตุ่ๆนะมอมอนะมอมอนะ ไปเที่ยวกันดีกว่าไป นู่นนะทุกคนหมูอ้วนก็ถางหญ้าอยู่นู่นเลยข้างล่างนู่น ไปหาแม่แล้วไป
นี่
ฮะ
นี่
ฮะ
ดูด้วย
ใช่เลย
อะไร
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ
ปีปีใหญ่
ปีละฮะ
ปีปี
ร้อนใช่ไหมลูก
ปีปี
หืม
จุ๊บ
โอ้ เฮ้ย ไปหาแม่สิอ้ายเจ็บอ้ายเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเจ็บ แล้วก็คือตั้งแต่เมื่อกี้ที่กินข้าวเสร็จน่ะ จนถึงตอนนี้ฝนตกแล้วหยุดแล้วตกแล้วหยุดแล้วเนี่ยยาย่ายังไม่ได้ไปทำงานเลยนะคะ เพราะว่า ดูไอ้ตัวนี้อยู่นี่ดูสิคะ ลงได้ไหม <laughs> ลงตกเลย ตกเลย จะไปไหน ลงเหรออ่ะ ระวังนี่หนีตุกเตอร์เลย นี่นะคะมัวแต่ดู ลูกหมีอยู่นะคะ ส่วนแม่ลูกหมีก็คือไปถางหญ้าอยู่ข้างล่างนู่นว่าไงคะ
จ้าหนึ่ง
ว่าไงคะ
จ้า
แล้วหนูไปกินอะไรมาทำไมปากเลอะขนาดเนี้ยโอ้เมียวเมียวเปล่าเนี่ย ไม่ได้เมียวเมียวหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ก็เดี๋ยวดูว่าหมูอ้วนเนี่ยจะกลับบ้านก่อนหรือเปล่า เพราะว่า <laughs> เพราะว่าลูกลิงเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ต้องไปรับลูกลิงด้วย ไม่รู้ว่าได้บอกวรวิทย์ให้ไปรับหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าบอกวรวิทย์ไปรับเนี่ยหมูอ้วนก็น่าจะยังไม่กลับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวรวิทย์ไม่ว่างเนี่ยหมูอ้วนก็ต้องกลับบ้านไปรับลูกลิงด้วย หนูดื้อไหมคะ ดื้อไหมคะเนี่ย คนนี้ดื้อไหมลูก มอมอเหรออ๋อ <laughs> ไอ้มาตีคนอื่นเสร็จแล้วก็มากอดเขาเหรอ จุ๊บน่ะ วะมามา เหมือนลูกลิงตอนเด็กๆเลยนะ มามา มามา มามานะแม่ ก่อนหน่อย ก่อนหน่อยมามา โอ้นี่นิ้ว นี่นิ้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เม็ดแก้วมังกรติดมือนะคะ แอบไปกินแก้วมังกรมา ดูมือสิ ดูมือสิ โอ้โห ดูมือสิ โอ้โห อมเมียวๆแล้วเนี่ย บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ โอ้โห อมเมียวโอ้โห โอ้โห นี่นี่ เมียว ลูก นั่นละ อันนี้ให้ทำงี้ให้ทำงี้ ทำงี้ ดูนี่ ดูนี่ ดูยานี่ ทำงี้ <laughs> คนนี้นี่ ขี้ดื้อจังเลยไอเด็กคนเนี้ย โอ้ย ตอนนี้พี่จงก็กลับมาแล้วนะคะ แกไปหาหน่อไม้มา แล้วก็เพิ่งกินข้าวเสร็จ เหมือนจะเดินลงไปข้างหลังนะคะ ไปดูถังพ่นยาให้แม่ แต่นี่ก็กินอย่างเดียวเลย หมูอ้วนไปเก็บผักชีนะคะ เดี๋ยวจะรอพี่จงมาก่อน เดี๋ยวจะถามพี่จงแล้วนะคะ ว่าบ้านนี้เนี่ยใครสร้าง สร้างมากี่ปีแล้ว กุ๊กไก่ อุ้ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวพี่จงมาแล้ว พี่จง บ้านนี้นี่ใครเป็นคนสร้างนะบ้านเนี้ย
โอ้ยช่างหลายคนสมัยนั้นน่ะ
อ๋อช่วยกันหลายคนใช่ไหม
วันนี้มาคนนึงพรุ่งนี้มาคนนึง
<laughs> อ๋อ ไม่ได้มาพร้อมกันแต่ว่ามาทำคนละวันอย่างเงี้ยเหรอ
ใครมาก็ทำ
อ๋อ ก็คือช่วยๆกันทำ
ใช่
กี่ปีแล้วเนี่ย
ปี
อ๋อมีเขียนไว้อยู่ใช่ไหม
64
ปี64
อันนี้64อันนี้65
อ๋อ อ๋อ นี่เสร็จปี65ก็5 6 7 8 2 ปี 3 ปี อันนี้นี่ตอนนั้นสร้างนี่ยาย่าอยู่ไหน อยู่กรุงเทพเหรอ
เอ้ยไม่รู้อ่ะ64อยู่ไหน
64อยู่ไหนวะ อยู่กรุงเทพป่ะ น่าจะนะ นี่เลย
แล้วตุ๊กตานี่ซื้อที่ไหนเนี่ย
วรวิทย์สั่งมา
ทำไมบางทีไฟติดบางทีไฟไม่ติด
มันมีไฟด้วยข้างในอ่ะ ถ้าทุบแรงๆก็จะมีไฟ เอ๊ะแล้วอันนี้นี่บ้านหลังเก่านี่มันเป็นยังไงแล้วเนี่ย กระท่อมหลังเก่านี่มันเป็นยังไงแล้ว
หลังเก่าเหรอหลังเก่า
จำได้ไหม
ข้าวนะ
เนี่ยเหรอ จำไม่ค่อยได้ละ นานมากแล้ว มาพอโผล่มาอีกทีก็คือบ้านหลังนี้ก็โผล่มาแล้วอ่ะ นี่เลย บ้านหลังนี้ก็3 ปีแล้วนะคะ 3 ปี 4 ปีแล้ว แล้วพี่จงจะไปไหนต่อ
ไปขายหน่อ
อ๋อ ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ใช่ละ
ยังมีเยอะอยู่เหรอตอนเนี้ย
มีไม่ค่อยเยอะแล้วเริ่มหมดแล้ว ฝนก็ไม่ค่อยตก
ไปหาเราจ้อง ไปหาเราจ้อง
จ้า
มาม่าอีกเนาะ น้องมาม่าอีกเนาะ
มาหรอ มา
อ่ะ ไป ตามเราจ้องไป เดี๋ยวจ้องเอาให้ นั่งรอตรงนี้ก็ได้ นั่งรอตรงเก้าอี้เนี่ย อ่ะ นั่งลง ไปไปรอ ไปไปรอ
อ้าว
จ้าจ้ายัง
เยอะเลย
จ้าจ้าหรือยัง จ้าจ้าหรือยัง
ยกถุงเลย
โอ้ ฝนลงมาอีกแล้วทุกคน ฟ้ามืดแล้วนะคะ
ถุงเอา ถุงเอาลูกนั่งเลย ขอเราลูกนั่งเลยเหรอ
หมูอ้วนกับลูกลิงก็ไปแล้วนะคะ แม่ย่าก็ไปแล้ว พี่จงก็ไปแล้ว พี่จงไปขนหน่อไม้นะคะ ไป เดี๋ยวกลับบ้านกันเลยค่ะ ฟ้าร้องมาละ ฟ้ามืดตรงนู้นแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพวกเราก็ช่วยกันถางหญ้าข้าวฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ข้างล่างตรงนู้น แต่ว่าข้างล่างเนี่ยต้นข้าวยังน้อยๆอยู่นะคะ รอให้ต้นข้าวโตกว่านี้ก่อน ค่อยมาถางกันใหม่นะคะ วันนี้ yaya ก็จะขอตัวลาตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ